สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงพักครับ ทีมงานเราก็ มีโรงทงโรงทานพร้อม
ลงน้ำสิ
ป๊าด คือนอนเปลสบายแท้น้อ
นอนหัวตื่น
ฮะ
นอนหัวตื่น
สุดยอดเลย อากาศ
เย็นดีมันปลอด
อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ โอ้ยดูสิ
สวัสดีครับ อาเฮีย
เดี๋ยว ฟังธรรมะแต่จิตใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัว
แมน
เฮาสิบอกตัวเด้อเอก ตัวฟังธรรมะแต่ว่าจิตใจตัวนั้นมันว้าวุ่น
ธรรมะอยู่ครับ ธรรมะ
ยามเวียนฟังธรรมะยามคืนน่ะฟังธรรมโม
โอ้ยน้ำเหมาะเลยนะบอก
กลางคืนแลนใหม่ว่าซั่น
โอ้ยผมยัง
ไปแลนใหม่ก็บ่ใช่เลิศมันบ่ยามคืน
แต่มาปลุกผมดีกักเลยนะ
เออปลุกพากันแลนใหม่ดีดี คือรถฮอตดีบ่นี่
ครับ
อ๋อมันเอารถนี่มาติ
มาแล้วหลานชายมาแล้ว
อยู่ไสล่ะ
เห็นรถครับ
มี
ผมนอนอยู่
บ่ลงถ่ายเลยว่ะ เอามันคือบ่เอารถนอนมา
เข้าศูนย์
อ๋อ เขาไปถ่ายแม่ครัวหนึ่ง แม่รัดน่ะ แล้วเป็นห้องข่อยสองปี
อีอ่ะ
เออสี่สิบเจ็ดแล้วว่ะแม่เขา
ไม่อยากเชื่อ
ข้อยข้อยข้อยเอิ้นแล้วเอื้อย เอื้อยเจ้าจักปีล่ะสี่สิบเจ็ดข้อยหงายเงือบเลย ไอ้อันมันแม่นบ่ว่าไอ้ไอ้เอกว่าเจ้าไปปลุกเราพากันแล่นใหม่ซุมื้อ
มันแหละครับไปผู้เดียวครับ
แน่ โยนกันไปโยนกันมาบาดนี้
ไปกันแน่
มันต้องให้ผมไปคุ้มครับเพราะว่ามันเจียวดื้อ
คนรุ่นนี้มันบ่คุ้มกันแล้วนอกจากอยากไปนำกันเนาะ
แม่น
แม่นบ่เสียบี้
แมน
คนรุ่นนี้มันบ่ต้องคุ้มกันแล้ว นอกจากไปนำกัน สำพออยู่ข้างรถบ่นอนได้เด้นี่
เออ
ไปนอนแต่ข้างรถบัส
เออ
กูว่าแล้ว
บ้านบ่เอกมึงแก้ข่าวเลยเด้อ
ไปหาตัดผมตัดหยังเด้อเจ้าน่ะ
เออ
เจ้าต้องไปตัดผมเด้ มันต้องหน้าตาสดใสดูดีบ่แม่นสิปลุกซึก เจ้ามาขับรถให้ซุปตาบ่แม่นสิมาขาย
นายเอกมึงฟังมึงฟังได้เนี่ย
มาขับรถให้ซุปตาหรือว่า มาเห็นงานตัดอ้อยมันคนละอย่างเด้
มึงฟังได้เนี่ยเอกมึงฟังได้เนี่ย
เจ้านะฟัง ไปหาตัดผม นั่นให้อันนั้นตัดให้ไอ้ซิดข้อยสิตัดอยู่มื้อแลง
ครับเมื่อวานได้ไหมคิ้วมันยาวไหม
คิวยาวเขาคาบไปนวด
คาดวดพอ
รับหนักขนาดนั้นนวด
จักบาทได้ค่านวด
สิบบาท เขาเจ้าของว่าซั่น
เบิ่งดูหนาเด็กหนา
แม่น
นวดหลายๆเนี่ยมันหนาดำเจ้าของกันไปนี่
เขาเจ้าของเด้ รถเฮาแดดบ่นั่น ป๊าดถอดดีไหม ครับพี่น้องครับบรรยากาศ เอาปีกายเขาก็จอดแถวนี้ได้ล่ะ เห็นบ่ จอดเลยนี่เสียบเสียบเลย เออมีหอดโรงทานครับพี่น้อง โอ้เซมซี่หมดแล้ว โอ้พู้นน่ะ บรรยากาศ โรงทานนะครับนี่ โอ้ สาธุ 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 จอดนู่น ไปจอดนู่น อ๋อ เอาหยังลง อุ้ยร้อน โอ้ย คนป่วยไปไหนคนป่วยน่ะ ไปฉีดยาไหม
ก็ดีขึ้นแล้ว ก็ฉีดยาบ่
ฉีดยัง
บ่บ่
ไปไหมไปฉีดไหม
ไปแล้ว ไปแล้ว
ดีคือดีขึ้นแล้วผู้ใดป่วย เอาบ่เป็นผู้นอนเหรอป่วย โอ
คือกัน้ ทั้งสามไร่นั่นเข้าแล้วเข้าก้อนหมูแล้ว
โอ้ยไปตะนังแถวมองนี่ไหม เนาะ เยาพร เลิศนะเนี่ย
นางหนาพระพุทธรูปพอดีล่ะ
โอ้สาธุสาธุ สาธุสิบไหม เป็นตาเย็นดีแท้วะ แม่โดมไปไสวะ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม